รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เตรียมพร้อมเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์รถไฟรางคู่ เพื่อลดต้นทุนด้านการขนส่ง รวมทั้งเร่งสร้างกำไร รถไฟฟ้าสายสีแดงและสีม่วง
รายได้เนี่ยทั้งหมด
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยเตรียมผลักดันรถไฟฟ้าสายสีแดงและสีม่วงให้กลับมาทำกำไรภายใน
ก็เลยขาดทุนเพิ่มขึ้น แต่ในระยะยาวนะครับ ผมคิดว่า อีกคงไม่เกินน่าสักเกินหนึ่งปี จำนวนผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
หกเดือน
ในที่สุดก็จะทำให้
และในระยะยาวคิดว่าไม่เกิน หนึ่ง ปี
รถไฟฟ้าสอง
โดยจะมีผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
สายเนี่ยกลับมากำไร
และจะทำให้รถไฟฟ้าทั้งสองสายกลับมาทำกำไรได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้ยังรวมไปถึงโครงการแลนด์บริดจ์
ครับก็คงมีหลายๆส่วนนะครับ
รถไฟรางคู่ และรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
คงไม่ใช่เฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียว
เพื่อลดต้นทุนด้านการขนส่ง ที่จะทำให้การขนส่งสินค้าการเกษตรมีต้นทุนที่ถูกลง
คือในส่วนนี้ขณะนี้เองเรา กระทรวงคมนาคมก็จะพยายามผลักดันเรื่องแลนด์บริดจ์นะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วเรื่อง รถไฟฟ้า รถไฟรางคู่นะครับที่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขอเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีเรื่องของโลจิสติกที่เทียบกับประเทศที่เจริญแล้ว logistic cost ของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะครับ ประเทศที่เจริญแล้วอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า แต่ประเทศไทยนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า สาเหตุหลักก็คือว่า เราใช้แต่ถนนนะครับ เราไม่เคยเอาระบบราง ไม่เคยเอาระบบ มาใช้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะพยายามผลักดันเรื่อง รถไฟรางคู่นะครับ แล้วก็เรื่องของรถไฟไทยจีนที่จะความเร็วสูงนะครับ ที่จะต่อเนื่องไปถึง หนองคายนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมต้องการผลักดันเพื่อ ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการลด logistic cost นะครับ จะทำให้พี่น้องสามารถส่งสินค้าเกษตร ได้ในราคาถูกนะครับ